สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสะบัดช่อสะบัดโชว์
วาไรตี้จัดจ้านหลากหลายโฉมใหม่ไฉไลสุดๆครับนี่จริงครับเพราะว่าคุณสังเกตไหมเดี๋ยวนี้เวทีสะบัดช่อของเราไม่ธรรมดานะคุณโอ้เดี๋ยวนี้เรามีไฟกระพริบครับโชว์ไฟหน่อย
จริงเหรอ ทำไมครับ เมื่อกี้ว่าครั้งโอ้
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวนี้ผมเป็นคนดีแล้วไม่ค่อยเที่ยวไฟแวบๆไม่ได้เวียนหัวแหม รายการเราต้องมาแบบไม่ธรรมดานะครับต้องให้คึกคักตลอดเวลา
อ่าใช่แล้วครับ แน่นอนแล้ววันนี้ก็ไม่ธรรมดาด้วย
เสียงเพลงเสียงเพลงโอ้โหหางเครื่องแดนเซอร์ต้องมากันให้ลืม
ถูกต้องวันนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็นนางเอกสาวสวยถ้านึกถึงนางเอกที่ร้องเพลงเพราะเนี่ยมีอยู่คนเดียวครับ
อืม ก็ต้องนึกถึงใครครับ
คุณจอยศิริลักษณ์ผ่องโชค
โอ้โหแหมคุณพูดเข้าทาง
อืมพอดีพอดีว่าสนิทกันเลยแบบว่าโทรศัพท์ยกหูหาโทรหาจอยปั๊บ
อืม
จอยก็มาร้องเพลงให้ปุ๊บอย่างนี้เลย
อืมเหรอโอ้ทำมันคุย
อืม ทำไม
ผมนี่ยิ่งกว่าคุณอีกครับท่านผู้ชมผมนี่
ทำไม
เล่นละครเป็นคู่พระคู่นางกันมาก่อนหลายเรื่องมากไม่เชื่อใช่ไหม
จริง ไม่เชื่อ
มีหลักฐานดูหลักฐานไหม
โอ้โห มีฟิล์ม
ละครเรื่องนิทราสายัน
ด้วยอ่ะ
อ่าเก่ามากเก่ามากวรุษวรธรรมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ โห
โอ้โห
เล่นข้างล่างศิริลักษณ์ผ่องโชค
เห็นไหม
จอยยังสวยเหมือนเดิม เดอะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูพระเอกเดี๋ยวดูพระเอก
โอ้
นี่นี่นี่ โอ้โห นี่เห็นไหมกำลังสดใสวัยสดใส
อยาก โอ้โหใคร
กระโปรงสุ่มนางเอกนางเอก
ใคร โอเคนิดนึงกับฝั่งนู้น
นี่นี่นี่ดูนี่นี่โอ้โห่
นี โอ้โห
โอ้ ยเฮ้ย
โอ้โหสุดยอด
เป็นไงครับ ผมบอกแล้วความหล่อเนี่ยมันไม่เคยเลอะเลือนจากไป
นี่พูดผิดเปล่า
ฮะ
คุณต้องบอกว่า ไม่น่าเชื่อว่ากาลเวลาสามารถทำลายคนได้ขนาดนี้
เออไม่ไม่แก่บ้างรู้ไปนี่สนิทกันมากผมก็เหมือนกันผมโทรไปหาน้องจอยอยากเจอเพราะไม่ได้เจอนานแล้วนะครับหายหน้าหายตาไปไม่ได้ร่วมงานกันก็นานแล้วอยากฟังเสียงเพราะๆด้วยเขาว่านะครับเป็นนางเอกที่ร้องเพลงเนี่ยเพราะที่สุดเลย
ครับ อืม อืม ถูกต้อง
ขอเชิญพบกับน้องจอยศิริลักษณ์พงษ์โชค
ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปาตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มๆมากระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มๆกระชุ่มกระชวยนุ่งกางเกงขากล้วยแบกไหกับสุรา เห็นมาเป็นเมา ที่ไม่เมานะไปในนา หรือตอนไม่เมา ผู้ส มานั่งจ้าจ้าเริ่มเมาละพี่ถึงมาถูกใครเขาไล่ถึงมาทำเป็นซึ้งนะเอ็นมาซบเอ้าซบกระซบเอ้าซบกระซบอืมสลบคาตา ตะไคแตนยงโย โบทันดอกจำปา ตะกะแตนยงโย โบทันดอกจำปา หนุ่มๆมากระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มๆกระชุ่มกระชวยหนุ่มกางเกงขากล้วยแบกไหกับสุรา
เวทีสะบัดช่อขอต้อนรับน้องจอยศิริลักษณ์คงโชค โอ้โห
อ่าเมื่อกี้เราเกริ่นไว้เราอยากรู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรถึงสนุกกับการร้องเพลง
อาจจะเริ่มต้นตั้งแต่เด็กอะค่ะคือครอบครัวมักจะเป็นศิลปินอย่างคุณตาก็
อืม อืม
ตีพินพาทย์เพราะนั้นเราก็จะอืยู่กับความเป็นศิลปะมาก่อนนะคะแล้วก็
อ ม อืมอืมอืม
ช่วงที่ได้เกิดเนี่ยจะเป็นช่วงที่เพลงลูกทุ่งดังมาก
อืม
อืม
แล้วก็เพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ก็จะดังที่สุด
สมัยสมัย
จริงๆแล้วเนี่ยนะผมเองเนี่ยนะครับท่านผู้ชมต้องขอขอเกริ่นไว้นิดนึงนะครับคือเกิดที่เอ่ออิลลินอยส์นะครับ
ครับ อืม เกิดที่อินเดีย
อ่าฮะ แล้วก็อยู่เมืองนอกเมืองนาเนี่ยแต่ว่าเพลงของพี่พุ่มพวงเนี่ยผมรู้จักหมด
เหรอ
นะครับรู้จักหมดหนูเปล่านะ
พี่ เขามา
มาเองหนูเปล่าชวนมา
หนูเปล่าชวนมา
เขามาเอง
นะ
อย่างคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ใช่ไหม
อืม
น้องจอยนี่ยิ่งกว่า
ไปเริ่มต้น
ยิ่งกว่าแฟนพันธุ์แท้
เริ่มต้น ไปเริ่มต้นยังไง
ต้นที่มาชอบเพลงของ
ตอนเด็กๆตอนเด็กๆก็คือว่าเปิดวิทยุที่ไรก็จะได้ยินเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
อืม
เราก็เริ่มจะคุ้นแล้วแล้วเราก็ชอบฟังวิทยุก็เลยเริ่มอยากเป็นดีเจก่อนเป็นครั้งแรก
อืม อื
อืม
ม
ก็เลยเด็กคนอื่นเล่นพ่อแม่ลูก
อ่าฮะ
เล่นหมากเก็บ
ขายขนมใบตองอะไรอย่างนี้
ขนมว่า ทำมาตอกข้าวแกงอะไรอย่างงี้
ใช่อันนี้เล่นเป็นดีเจค่ะ
อืม
เป็นดีเจ อ๋อ
แล้วเป็นดีเจก็ต้องส่งเข้าเพลงใช่ไหมคะต้องมี
อ่าฮะ
อ่าฮะ
นักร้องเป็นนักร้องด้วยค่ะรับสองจ็อบเลย
อืมเป็นนักร้องด้วยเป็นดีเจด้วยร้องเพลงไปด้วย
ใช
ขอเพลงขอเพลงเองด้วยป่ะ
อ๋อตอน่นี้
ขอเพลงเองด้วย
เล่นให้เราดูอีกทีได้ไหม
ก็
กลับไปเป็นเด็กอีกวันหนึ่งไหม
เออสวัสดีค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเดี๋ยวมาฟังเพลงเพราะๆของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์กันอีกสักเพลงนะคะถ้าอยากฟังเพลงอะไรต่อจากนี้ขอกันมาได้นะคะตอนนี้รับฟังเพลงนี้ค่ะนักร้องบ้านนอกค่ะเร็วทำงานแล้วเพลงมาแล้ว ขำตัวเอง เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา สะจังป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา น่าเสียดายจริงๆค่ะ เวลาของรายการเรามีน้อยแล้วเพราะฉะนั้นใครที่ขอเพลงเข้ามานะคะติดตามได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะดีเจลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้โห ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมเสียงถึงดีขนาดนี้เพราะว่าเมื่อเมื่อย้อนกลับไปนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าผมเชื่อได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักรายการนี้
รายการอะไร
สโมสรพึ่งน้อย ถ้าดูรายการนี้จะเห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง
ครับ
เด็กหญิงศิริลักษณ์ อยู่ในนั้นกับเขาด้วย
ของโชคเนี่ยเหรอ
อย่าทิ้งขยะนะเธอลูกเป็ดเขาเจอเดี๋ยวเขาดุเอา อย่าทิ้งขยะนะเราลูกเป็ดเจอเข้าบ่นกันพึมพำ อย่าทิ้งขยะนะเธอลูกเป็ดเขาเจอเดี๋ยวเขาดุเอาอย่าทิ้งขยะนะเราลูกเป็ดเจอเข้าบ่นกันพึมพำกาบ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 
เอ้ยน่ารักดี ลูกเป็ดดูเอาจำท่าได้ไหม
ดูแล้วเมื่อกี้
พอจะไหนลองที่ไหนลองสิร้องให้เราฟังด้วยทำไงบ้าง
พี่ต้องหัดยืนก่อน
นี่ไงต้องยืนก่อนไม่ต้องถ้าให้ยืนเป็ดเนี่ยคุณกมลไม่ต้องหัดไปไหน
ยืนได้อยู่แล้วเหรอ
ยืนเฉยๆก็เหมือนกัน
อย่าทิ้งขยะนะเออต้องชี้เลยเป็ดเขาเจอเดียวเข้าดูเอาอย่าทิ้งขยะนะเราลูกเป็ดเจอเข้าบนกันพึมพำ
กับ
เดี๋ยวจะไปไม่กวาด
ไปกวาดไปด้วย
กับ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 
กับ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 
กับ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 พี่โอหันหลัง หัดสายก้น
กับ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 
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละค่ะ ถูกต้อง
โอ้โหก็เรียกได้ว่าน้องจอยเนี่ยถ้าว่าเข้าวงการนี้นานมาก
นานแล้วก็
เผลอนี่นานกว่าเราอีกนะ
และเป็นจุดเริ่มต้นของเรียกว่าของจอยที่มีการฝึกร้องเพลงมีการฝึกการแสดงก็คือที่สโมสรพึ่งน้อยนี่เอง
ค่ะเพราะว่าตอนที่เด็กทุกคนที่อยู่สโมสรพึ่งน้อยเนี่ยจะต้องมีตารางในการซ้อมแล้วก็ต้องออกไปทำงานจริงต้องรับผิดชอบทุกอย่างจริงๆซึ่งตอนนั้นเราเป็นเด็กเรารู้สึกว่าเออสนุก สนุกแต่บางทีก็ง่วงนอนเหนื่อยก็มีอะค่ะแล้วก็แต่ว่าพอพอเราโตขึ้นมาทำงานด้านนี้จริงๆอะเราถึงมองกลับไปว่าเออตอนเด็กๆเนี่ยเราก็เหมือนถูกฝึกให้รับผิดชอบเหมือน เหมือนผู้ใหญ่ทำเลยเนาะพอเรามาคิดตอนที่เราโตขึ้นเรารู้สึกเออเราก็ภูมิใจในตัวเองนะที่
ที่สามารถทำได้แบบนั้น
ที่ที่ทำตรงนั้นได้แล้วก็ดีใจที่มีผู้ใหญ่ให้โอกาสเราฝึกฝนเราปูพื้นฐานทั้งร้องทั้งเต้นเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณนะนิด ด้วยค่ะ
ครับผมอันนี้คือจุดเริ่มต้นนะครับของการร้องเพลงของน้องจอยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเองแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยน้องจอยนี้ร้องเพลงไปอีกเยอะนะครับ
คือน้องจอยเนี่ยเป็นนักแสดงที่ เรียกได้ว่าผู้จัดหลายคนเนี่ยเมื่อนึกถึง นักแสดงที่จะต้องมาเป็นนักร้อง
เออนักแสดงที่จะต้องไปร้องเพลงกันล่ะ
มีอยู่คนเดียว
นึกถึงคนนี้เลย
ต้องเป็นน้องจอยศิริลักษณ์ผ่องโชคแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเห็นน้องจอยบอกว่าเป็นครั้งที่เล่นกับผมด้วยแหละ
ใช่แล้วเรื่องนั้นน่ะเล่นกับพี่
ใช่ไหม
เหรอ
บอกว่าปราบเซียน
กมล
เออ
เป็นการเป็นนักแสดงที่ต้องมาเป็นหมอลำ
เขาเรียกว่า อืมมันไม่ใช่เรื่องง่าย
นะครับ ปราบเซียนเลยเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูกันกับน้องจอยนะครับที่บอกว่าเพลงปราบเซียนนี่เป็นยังไงเดี๋ยวสักครู่พบกันครับ
อืม เปิดลูกเป็ดต่อ
สูตรลับเฉพาะอร่อยนุ่มถึงเนื้อ
เป็นจึงได้น้อ ใจของเฮาน้อ มักผู้เบาเฝ้าคอย เฝ้าคอยใจลองลอยไปน้ำเพิ่น ใจสิเอิญนอรำหา ถ้าอายมาเป็นคู่ซ้อน ใจสะอ่อนแต่น้ำอาย สงสารบ่ บ่สงสารบ่ จังใด ใจน้องเป็นหยังนอเฝ้าเราแต่คิดทอดผู้บ่าวเดใจเฮามาเป็นหยังเราสิฮักเขาเฝ้าปองเพียงเขามองทำแต่ซ่อนเล่นใส่ในหัวอกหัวใจมันเต้นไวคือกลองคือกลองวานขอร้องหน่อยนะเด้อไอเด้ออย่าเฮ็ดให้ฮักเกอร์เฝ้าเพ้อรำหาไปรำหาหาก็บอกบ่หาก็บอกอย่ามาเย้าหยอกกันด้วยสายตานั่นละนะโอ้นั่นละนะฮักก็บอกมาให้หูนำ และเป็นจังใด ตอนนี้ฮักกันอีหลีหรือมีสาวใดแอบซ่อนไว้นะหัวใจอยากถามอยากถามว่าอยากถามอยากถามใจอายอยู่นำผู้สาวคนใดบ่จริงใจและจึงได้ใจนิ่งถ้าฮักกันจริงก็ควรบอกผ่านเพราะให้ชื่นบานหัวใจน้อง หัวใจ น้อง
นี่ผู้อีสานด้วยและขออีกที
และ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
โอ
นี้่
ไม่ร้องได้ขนาดนี้นะเรื่องอะไรนี่เรื่องอะไร
ก็นี่ไง ราชินีหมอลำครับละคร
อืม
เรื่องนี้เนี่ยติดต่อมาเนี่ยจอยจะต้องร้องหมอลำเนี่ยจอยตัดสินใจที่จะเล่นเลยหรือว่าลังเลโอ้โหต้องร้องหมอลำนี่มันไม่ใช่ธรรมดานะ
ละครเรื่องนี้พอบอกชื่อเรื่องก็เล่นเลยยังไม่เห็นบทสัก
เอ้า
ราชินี
ตัวนึง
ทำไมอ่ะ
หมอลำ
เพราะว่าเราไม่เคยเราไม่เคยเจอบทแบบนี้กระโดดใส่เลยแต่ก็รู้ว่าจะต้องมีอะไรที่ยากลำบากรออยู่ข้างหน้า
อืม อืม อืม
อืม
แล้วก็ถือว่าก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะอันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ไก่ที่ให้โอกาสเรื่องนี้แล้วก็ได้เรียนกับครูบานเย็นนี่เป็นอะไรที่แบบว่า
อืม อืม อืม
หนูดีใจมาก
เออเอออยากอยากรู้ว่ายากไหมกับการที่เราจะต้องไปเรียน
ยากค่ะก็ไปเรียนทั้งหมดประมาณหกครั้งค่ะนอกนั้นก็จะต้องฝึกเองพอพอเพลงส่งมาก็ไปเรียนกับครูค่ะแต่ครูก็จะแบบใจดีอดทนกับหนูมากเลย
อืม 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 อืมชอบอะไรมากกว่ากันระหว่างจริงๆแล้วการแสดงกับร้องเพลง
นักนักร้องหรือกับ
มันคนละแบบอะค่ะมันมันคนละแบบจริงๆแล้วมันอธิบายยากแต่คิดว่าพี่พี่พี่เป็นนักแสดงพี่จะเข้าใจว่าบางทีมันอธิบายยากอะ
เฉยๆกับร้องเพลง ก็คนละแบบกัน อืม มันก็ชอบอะนะ
อืม
คนเรามันชอบอะพี่
อืม
ชอบทั้งสองอย่างด้วยความที่ทุกคนเห็นความสามารถของน้องจอยก็เลยมีงานที่เรียกได้ว่าเป็นโจทย์ที่น้องจอยเรียกว่าเป็นมงคลชีวิตของตัวเองมาก
ก็อย่างมือ อืม
เดี๋ยวช่วงหน้าได้รู้กันครับว่ามงคลชีวิตของน้องจอยจะเป็นยังไงช่วงหน้าครับ
แค่เพียงได้รู้ ว่าเธอนั้นคนหนึ่ง
อย่างของน้องจอยนี่เป็นพระเสาร์นะครับพระเสาร์จะเล็งรักเพราะฉะนั้นดวงชีวิตเนี่ยจะมีรสชาติมากแต่ที่ต้องระวังที่สุดคือคำพูด
อืม
ไม่ใช่คำพูดตัวเองนะแต่คำพูดของคนอื่น
อืม ยิงตรงเลยละคร
มีละครแน่นอนโดยที่จะเข้ามาอย่างฟุกๆหรือเป็นงานกระทันหัน
เคยชม ร่วมพิรมใจ ด้วยความรักจริงยิ่งใหญ่ ผูกพันหัวใจเรามัน รักเอ่ย เคยอยู่เคียงกัน ร่มเย็นมิเว้นไว้วัน ด้วยความสัมพันธ์ยืนยง ที่ว่างาม ยังอยู่เคียงคง สุริยะแสงส่ง สวง ชีวิตในโลกดำรงเรืองใจ ร่างกัน วันห่างไป ไกล มืดมนมองมัวปานใด เยือกเย็นเข็นใจ รันจวน
เพลงที่จบไปนะครับเป็นเพลงอาทิตย์อับแสงหรือ Blues Day นะครับซึ่งเป็นเพลงในพระราชนิพนธ์ใน
ใช่ค่ะ
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับอัลบั้ม เอช เอ็ม Blue
เอช เอ็ม Blues ค่ะ
เอช เอ็ม Blue โหน่าปลื้มใจจริงๆนะครับปลื้มใจกับน้องคนนี้
นะครับ อืมนะครับ ทำไมครับ
นะครับร้องเพลงได้เพราะเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่ง
เป็นไงครับ
ขอบคุณค่ะ
ธรรมดา
อืม
หมอลำ
อืม
แล้วก็แนวบลูส์เมื่อสักครู่นี้
แนวบลูส์นะครับสำหรับจอยเพลงนี้มีความหมายกับจอยยังไงครับ
ครับ
อืมคงเป็นจอยใส่ความรู้สึกไปกับความหมายของเพลงมากกว่าค่ะพี่
อืม
เพราะว่าถ้าถ้าพูดถึงการที่เราได้มามีโอกาสนะคะมาร้องเพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยรู้สึกว่า มันไม่มีคำอื่นจะแทนคำว่าบุญวาสนาพี่เข้าใจปะ
อืมที่บอกว่าเป็นมงคลชีวิต
ครับ
หลังจากรู้สึกดีใจปลาบปลื้มอะไรเนี่ยนะ
อืม
นาทีต่อมาก็คือ ต้องทำให้ดีนะต้องทำให้
อืม
เริ่มกังวลแล้ว
ได้นะ
ต้องทำ
จะต้องทำยังไงพ
ทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยี่
ปุ้มพงพรมนะคะเป็นผู้เป็นผู้ดูแลการร้องพี่เขาก็เลยแนะนำว่า
อืม ครับ
อย่าเกรง
อืม
จอยต้องรู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงของจอย
อืม
เราต้องรู้สึกก่อนว่าเออนี่เป็นเพลงของเราเราต้องร้องตามอารมณ์ของเพลง
อืม อืม รู้สึกว่าสังเกตดูจะมีน้องจอยคนเดียวที่เป็นนักแสดงได้ร้องในอัลบั้มนี้ ใช่ไหมครับเออทำไมทำไม
น่าจะใช่นะคะ ไม่ทราบเหมือนกันนะคะแต่ก็รู้สึกก็รู้สึก
ไม่ทราบไม่ทราบเหมือนกัน
ก็ปลื้มใจ
ดีอ่ะก็ปลื้มใจอะค่ะ
อืมก็ปลื้มใจนะอืม
อืมนะครับ
คือปกติเป็นคนชอบเพลงแนวไหนอ่ะ
ชอบฟังเพลงสบายๆมากกว่าจริงๆแล้วอะค่ะแล้วก็ฟังแล้วรู้สึกมีกำลังใจรู้สึกยิ้มหรือเพลงที่ชอบฟังเพลงพิเศษจะฟังเอ่อจะดูที่เนื้อหา
อืมอืม เออ อืม
เช่นว่าเราอยากจะขอบคุณใคร
อืม
รู้สึกตื้นตันหรือซาบซึ้งกับใครอะไรอย่างเงี้ยเพลงพวกนี้จะเป็นถ่ายทอดอารมณ์ในด้านบวก
อืม อ่ะอย่างเช่นเพลงอะไรอย่างเช่นเพลง
ก็
เพลงอะไรที่
อะไร
ถ้าอย่างความรู้สึกในตอนนี้
อืม
เอาวันนี้
อืม
วันนี้
ตอนนี้วันนี้เลยอ๋อ
ตอนนี้วันนี้
โอ้โห
อืม
เราอยากขอบคุณ แฟนเพลงแล้วก็แฟนละครเลยทุกคน
อืม
นะคะแล้วก็โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เรา เอ่อเจอปัญหา
อืม
ทุกคนตรงนี้แหละที่เป็นกำลังใจหลักของจอยจอยรู้สึกซาบซึ้งบางครั้งเวลาที่เราเจอปัญหาจอยส่วนตัวจอยจะเป็นคนไม่ร้องไห้กับปัญหา
อืม
แต่เวลาที่เห็นใครยื่นมือมาแล้วบอกว่าไม่เป็นไรนะเป็นกำลังใจนะ น้ำตาไหลเลยอ่ะแล้วก็พยายามจะหาเพลงนะวันนี้รู้ว่าจะได้ร้องได้บอกความรู้สึก
อืม อืม
ครับ
หาเพลงหลายเพลงมากเลยที่จะแบบว่า
อ่าฮะ
ที่ชอบแล้วก็
ที่จะขอบคุณใช่ค่ะ
แล้วเพลงที่หาได้คือเพลงอะไรครับ
คือเพลงเพราะมีเธอในโลกใบนี้
เพราะมีเธอในโลกใบนี้นะครับเดี๋ยวจะได้ฟังจากน้องจอยแต่ช่วงหน้านะครับเราจะมาดูดวงพร้อมๆกันกับน้องจอยนะครับทั่วประเทศกันเลยเรียกว่าเชิญหมอดูมาดูกันที่นี่สดๆเลยครับแต่ช่วงนี้เราไปฟังเพลงครับเพราะมีเธอในโลกใบนี้ครับ
ค่ะ ในวันนี้ถามใจตัวเองว่าอยากอยากจะไป ถึงที่แห่งใด โลกใบนี้ เหมือนว่ายิ่งดูยิ่งกว้างใหญ่ และเวลาก็หมุนไป อีกวันที่ต้องเจอจะร้ายหรือว่าจะดีไม่รู้ฉันต้องพบกับสิ่งใด แค่เพียงได้รู้ ว่าเธอนั้นคนหนึ่งที่ยังจะรักและเข้าใจ แค่เพียงได้รู้ ว่าเธอนั้นคนหนึ่งที่ดีกับฉัน ให้อุ่นใจ อยู่ไม่ไกล ในวันเวลา มีอะไรมากมายที่ฉันนั้นพบและผ่านมา อาจมีน้ำตาแต่ก็รู้ดี มีเธอมองอย่างห่วงใย แค่เพียงได้รู้ ว่าเธอนั้นคนหนึ่งที่ยังจะรักและเข้าใจ แค่เพียงได้รู้ ว่าเธอนั้นคนหนึ่งที่ดีกับฉัน ให้อุ่นใจ ก็เพราะเธอ
เอาละกลับมาคุยกันต่อเมื่อกี้เราเกริ่นไว้
อืม
ค่ะ
มีอย่างหนึ่งที่น้องจอยอยากทำมาก
ใช่
นั่นก็คือการดูดวงครับ
อืม
ค่ะพร้อมแล้วค่ะพ่อหมอ
ยัง
อ่า
ทำไมถึงอยากดูทำไม
ทำไมถึงอยากดู
ดวงตอนนี้เป็นยังไงไม่ดีเหรอ
อืมก็เป็นเป็นคนสนใจเรื่องนี้อยู่
ดี
เชื่อ
อ๋อ
แล้วนะคะ
ดวง
ศึกษา
ใช่ค่ะแล้วก็ที่บ้านก็จะซื้อหนังสือนู่นนี่มาอ่านในหลายๆแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่เรา
อ๋อ อืม
ดูตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วเราจะเห็นคำแนะนำบางอย่างเช่นให้เราระมัดระวังเรื่องนั้นเรื่องนี้มันจะทำให้เหมือนเหมือนเตือนเราว่า
อืม อืม
จะได้ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท
อ่ะถ้าอยากดูดวงนะครับวันนี้รายการของเราจัดให้นะครับวันนี้เรามีอาจารย์ท่านหนึ่งที่เก่งมากเลยทีเดียว
ครับ อืม อืม
ค่ะ
นะครับขอเชิญพบกับอาจารย์คฑาชินบัญชรครับเชิญครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชิญอาจารย์นั่งครับผม โอ้โหวันนี้เรามากันครบแล้วนะครับ
ครับ
อะไรครับเดี๋ยวมาถามน้องจอยก่อน
ค่ะ
ครับ
ทำไม ช่วงนี้ทำไมถึงอยากดูดวง
โถพี่หนูไม่ตอบคนดูทางบ้านยังตอบได้เลย
เหรอ
อ๋อ
เออ
เพราะว่าอยากรู้ว่าแล้วที่
คือจะได้รู้ว่าวันนี้เนี่ยเห็นดวงของหนูแล้ว
อ่าฮะ
มีอะไรแนะนำหนู
ทำ
อ่า
เพิ่มเติมไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ทำใจเตรียมพร้อมไว้ยัง
อ่าเตรียมพร้อมไว้เลย
หนูจะได้
อย่างของน้องจอยนี่เป็นพระเสาร์นะครับ พระเสาร์จะเล็งรัก เพราะฉะนั้นดวงชีวิตเนี่ยจะมีรสชาติมาก เพราะสองปีนี้ดาวพฤหัสบดีนี้เดินเดินถอยหลัง
อืม
เดินผิดจังหวะ แล้วก็ยังมีดาวการเงินคือดาวอังคาร
ครับ
ซึ่งดาวอังคารเนี่ยเขาจะมีปัญหากับดาวเสาร์ซึ่งเล็งรักกับของน้องจอยอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นน้องจอยจึงมีปัญหาในเรื่องของการเงิน คือเข้ามือซ้ายจ่ายออกมือขวา แต่เดือนที่ต้องระวังคือเดือนตุลาคมพฤศจิกายนครับพี่
อืม
อุ้ยใกล้ถึงแล้ว
โอ
ในปีนี้
นะ
อ่าพี่โอต้องดูแลน้องจอยอย่างดีเพราะ
ระวังเรื่องอะไรครับ
อืม
ต้องระวังสองเรื่องเรื่องแรกคือเกี่ยวกับอุบัติเหตุ แต่ที่ต้องระวังที่สุดคือคำพูด ไม่ใช่คำพูดตัวเองนะแต่คำพูดของคนอื่น
อืม อืม จะมากระทบกระเทือนจิตใจ
เด่นเกินนะทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย
อ่า
จะมีคนอิจฉาริษยาคอย
โถ
ขัดขาเก้าอี้คอยดิสเครดิต
อืม
ดาวศุกร์กับดาวพระอาทิตย์นะครับ คือเลขหนึ่งคือพระอาทิตย์ เลขหกก็คือดาวศุกร์
อืม
ก็คือมีความขัดแย้งนะครับ เป็นกาลกินี เพราะฉะนั้นเมื่อเล็งกันตรงนี้เนี่ยต้องระวังจะมีศัตรู เพราะฉะนั้นน้องจอยถ้ามีโอกาสนะครับ ควรที่จะบูชาพระแม่ลักษมี แล้วอาจารย์รับรองได้ว่าคนที่คิดไม่ดีคนที่คิดร้ายนั้นจะพ่ายแพ้ภัยตนเอง แล้วผู้ใหญ่ที่ส่งเสริมเนี่ยจะเข้าใจเรา สิงห์ก็คือในช่วงนี้นะครับ
อืม
มีดาวจันทร์กับดาวเสาร์อยู่ เพราะฉะนั้นจะมีการเดินทางอยู่บ่อยครั้งนะครับ
อืม
ในช่วงของเดือนสิงหาถึงเดือนตุลาโดยที่จะเข้ามาอย่างฟลุกๆหรือเป็นงานกระทันหัน
โอ้ ยิงตรงเลยละคร
ละคร
มีไหมครับ
มีละครแน่นอนดูจากลักษณะแล้วนะครับ ขอให้เปิดกล้องอ่าเปิดกล้องในช่วงกุมภาเป็นต้นไป
อืม
กุมภาสองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นไปรับรองดังระเบิดดังเปรี้ยงปร้างแต่
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จะประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องงาน
อืม
เรื่องเงิน
อืม
แล้วก็ความรักด้วยอ่า
อันนั้นแหละนั่นแหละกำลังจะถามเนี่ยกำลังจะถามเนี่ย
ให้ให้เจ้า
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องการลงทุนจริงเพราะ
เออ อ่า
อืมมีบริษัทนี่ใช่ไหมตอนนี้
ฉะนั้นเนี่ย ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ที่เริ่มก่อร่างอะไรอย่าง
อ่า
เก็บหอมรอมริบ
เงี้ยค่ะก็ก็ถือว่ามาถูกถูกทางใช่ไหมคะ
อ่าเห็นไหม มาถูกทางที่สุดเพียงแต่ว่าปีมันปะทะชนนิดหน่อย
อืม ถูกทางนะ
มันเลยเหนื่อย
ถูกทางนะพอทราบครับ
อ่า
แล้วคนนะถูกคนไหมครับ
ถูกคนไหม ใครอ่ะต้องบอกอาจารย์
คุณบอกชื่อไปเลยไหม
คน
เอาบอกอักษรย่อมาสิใช่
มอม้าครับมอม้าครับ
มอม้า มอม้าใครวะเออโอแม็ก
แม็กเนี่ยครับ
โอ้
ปีนี้เป็นปีที่จะได้กำลังใจจากความรัก
อืม
เนื่องจากว่าประสบปัญหาทั้งต้องทำงานหนักเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่ความรักเนี่ยจะส่งผลในเรื่องกำลังใจ
ก็ช่วงนี้ควรจะจะไงอะระวังคำพูด
ทำตัวยังไงอ่ะ
ช่วงนี้ต้องระวัง
หนูก็เป็นคนพูดทื่อๆด้วย
ระวัง เพราะว่าจอยจะเป็นอย่างนั้นปีนี้จึงเป็นปีที่เหนื่อยหน่อย ซึ่งจะเข้ากับปีของเขาเพราะว่าเป็นปีปะทะชนปีปะทะชนเนี่ยถ้าไม่เหนื่อย ไม่ดีต้องเหนื่อย
อืม ต้องเหนื่อยแล้วจะได้เงิน
ต้องเหนื่อยแล้วถึงจะได้นะครับ
อ๋อ
นี่ก็เป็นเรื่องที่
ค่ะ
ส่วนบุคคลนะครับใครจะเชื่อหรือใครที่ไม่เชื่อนะครับก็ต้องเอ่อมีวิจารณญาณในการชม
ครับ ครับ
ใช่
นะครับวันนี้เราต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์คฑานะครับชินบัญชรครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ อ่าเอานั่งต่อนั่งต่อ
เอาละ ได้รู้กันละอืมก็โอเคนะ
ดวง
ก็ดีตรงที่ว่าเอออย่างน้อยเราก็รู้ว่า
ดีนะ
ไอไอสายงานที่เรารักเนี่ยทำต่อไปจะมีอุปสรรคอะไรก็ก็ใจเย็นๆแล้วก็ยังไปได้อยู่ไม่ต้องเปลี่ยนงานอะไรอย่างนี้
แล้วชื่อเสียงจะดังมาก
ตอนนี้ผมก็มั่นใจนะครับว่าแฟนๆหลายๆกลุ่มนะครับของน้องจอยก็คงจะได้ยินข่าวข่าวของน้องจอย
ครับ
ไม่มากก็น้อยพอสมควรนะครับก็คอยที่จะให้กำลังใจน้องจอยอยู่เสมอนะครับมีอะไรอยากจะบอกกับเขาบ้างไหมฮะ
ค่ะ ก็อยากบอกว่าขอบคุณนะคะก็ขอบคุณเพราะว่าแฟนของเราจะมีที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยนะคะก็อยากจะไหว้ขอบคุณหลายร้อยครั้งเพราะว่าอาจจะครั้งนี้คงไม่ใช่ครั้งแรกที่ที่ที่พวกพวกคุณอะนะคะให้กำลังใจจอยแฟนคลับทั้งหลายให้กำลังใจจอยคือเขาให้กำลังใจมาตลอดอยู่แล้วก็ก็ขอบคุณที่ทำให้จอยมีกำลังใจนะคะแล้วก็ ไม่รู้ซาบซึ้ง <laughs> พูดไม่ถูกนะแต่ว่า
อืม ครับยังไง
ต้องขอบคุณอะ
ครับ
ค่ะ
เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ
เราเองก็
ทีมงานเราทุกๆคนนะครับพิธีกรคุณกมลนะครับและผมนะครับแล้วก็มั่นใจนะครับว่าท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่คอยให้กำลังใจกับน้องสาวของเรานะครับน้องจอยศิริลักษณ์ผ่องโชควันนี้ครับขอบคุณมาก
ครับ ให้กำลัง ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับ
ครับ
ะขอบคุณค่ะ
ช่วงท้ายของรายการครับเรามีโครงการดีๆครับโครงการตะลุยทั่วไทยสะอาดใสกับไลปอนเอฟแจกโชคฉลองชัยปีที่สิบครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับเราหมดเวลาแล้วนะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่ครับทุกวันพฤหัสนะครับสามทุ่มยี่สิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้นะครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อืม
อืมอืม
อะไร
น่าเกลียด
น่าเกลียดตรงอะไรน่าเกลียด
เมื่อกี้นี่อะไรจะดื่มน้ำหรือจะบ้วนปาก
บ้วนปาก
บ้วนปากไม่ไม่บ้วนออกมาแล้วดื่มเข้าไปอย่างเงี้ยน่าเกลียดอ่ะ
ก็บ้วนปากก่อนกับข้าวมันติดฟันอย่างนี้มันบ้วนปากปากให้ได้สะอาดไงเรา
โอ้ ยทุกครั้งหลังอาหารนี่เอาไปเลยนี่
อะไร ทำไม
เคี้ยวทุกครั้งหลังทุกคำจะได้ไม่ต้องมาบ้วนปากน่าเกลียดแบบนี้
เออ
ไปบ้วนปากกบกบกบกลืนเข้าไปอีก
เอออันนี้เข้าท่ากว่านะ
อืมเห็นไหม
อืม Red Apple Mint ด้วยเห็นไหมเข้าท่า
เออทีหลังอาจำ
ครับผมครับผมจะได้จำไว้ครับ
นะ ทุกอย่างนี้ทุกที
อืม ทำอะไรอ่ะทำอะไร